เป็นบรรยากาศของการ เดินไปที่คูหาการเลือกตั้งล่วงหน้า ของ โรงเรียนวัดกลางคลองสามค่ะ เลือกตั้งล่วงหน้า คนเยอะมากค่ะ คนสนใจการเลือกตั้งมาก คนเยอะจริงๆ ลองดูอีกมุมนะคะมุมนี้ นี่ค่ะคนเดิน เดินแล้วรถก็ติดมากค่ะ รถติดมากเลยนะคะ เดินออกมาพักหนึ่งแล้ว เลยหยุดถ่ายรูปไว้ก่อน ลอตเตอรี่ก็ขายดีค่ะ อากาศก็ร้อน คนก็เยอะ รถก็ติดนะคะ บรรยากาศเป็นที่น่าดีใจนะคะ ว่ามีการเลือกตั้ง ล่วงหน้าเป็นที่คึกคักมากค่ะ และมีเลือก ออกมาแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เตรียมตัวจะกลับบ้านก็นี่คือนะโอ้โหบรรยากาศปลื้มค่ะปลื้ม ประชาชนสนใจ ใช้สิทธิ์มากจริงๆ
น่าจะเร็วนั่งติดไงกับลุงแกเนี่ยขอให้เฟิร์สเจโดโชคดี เอ็งยิ้มด้วย ไอ้มิ้นโชคดี
เยอะมากจริงๆ ดูถนนนะคะ ข้ามไปฝั่งตรงนู้นคือถนน รถติดค่ะ ขาเข้าก็เริ่มขาออกก็เริ่มติดแล้วค่ะขากลับบ้านนะคะ ขามานี่อย่าพูดถึงว่าติดเลย ติดยาวไปถึง ตรงนี้เป็นคือคลองหลวงน่าจะถึงธัญบุรีแล้วค่ะ เพราะต้องเวลามา ต้องมามอเตอร์ไซค์หรือ จักรยานหรือการเดินเท่านั้นค่ะ บรรยากาศ โรงเรียนวัดกลางคลองสามค่ะ เป็น หน่วยของการเลือกตั้ง ของจังหวัดปทุมธานีนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ก็เยอะ เป็นบริเวณวัด จ้ะให้ชมไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ กำลังจะขึ้นสะพานเดินขึ้นสะพาน เอาอีกหน่อยก็ได้ค่ะ กำลังจะเดินขึ้นสะพานเพื่อข้ามไปฝั่ง ถนนค่ะตรงนี้มันออกไม่ได้เพราะตรงนี้คือบริเวณวัดและโรงเรียน กลางคลองสามค่ะ คนเยอะจริงๆ เยอะมากๆเลย